สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAMMOS วันนี้เราจะพาทุกคนไปพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมก็จะไปเป็นครั้งที่2แล้วเนาะ ครั้งที่2นี้ก็เป็นวันพุธนะครับไปวันธรรมดาคนน่าจะน้อยตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:09 น.นะครับผม แล้วก็ออกเดินทางมาได้สักพักแล้วเลยอีกครึ่งทางเลยอีก35 กิโลเราก็จะไปถึง พระพิฆเนศองค์ยืนแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปขอพรกันนะครับผม เลี้ยวขวาพระพิฆเนศสำริดสูงที่สุดในโลก
ตลาดสวนตาลอีก 3 กิโลเมตร
นี่เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปอีก3 กิโลเมตร แถวนี้มะพร้าวเยอะเลยมะพร้าวน้ำหอม ข้าวกำลังโต ข้างทางเขาปลูกข้าวนะครับผม ขี่มาสักพักแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาอีก เลี้ยวขวาอุทยานพิฆเนศ นี่เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผม อาหารตามสั่งแล้วก็อาหารตามสั่งด้วย
นี่ไงนี่ไง
พิฆเนศอยู่ทางนู้น ข้างทางขายมะพร้าวน้ำหอม เราไม่ได้แวะซื้อลองชิมสักลูกขากลับ ถนนแคบ2 เลนสวนทาง โอ้สูบน้ำจากคลองเข้านา บรรยากาศดีธรรมชาติเหมือนตามบ้านนอกเราเลย โอ้ฟักทองส้มโอ เยอะเลย ฟักทองเอาไปทำของหวาน ตรงนี้ก็มะพร้าวกำลังลง
เขาทำได้สวยมากเลยแบบว่าแบบ ทุกอย่างสัดส่วนดีมาก
ทางเข้าถึงแล้วไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยวันพุธนะครับ เลี้ยวซ้ายถึงแล้ว ซุ้มทางเข้า โอเคถึงจุดมุ่งหมาย โอ้ที่จอดรถโล่งเลย ถึงแล้ว เข้ามาก็จะเป็นข้างหลังนะครับ องค์พระพิฆเนศก็จะหันหลังให้ เดี๋ยวเราไปหาจอดรถก่อน องค์ใหญ่มาก มาเป็นครั้งที่สองก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม ตอนนี้เป็นเวลาโอ้โหหน้าจอไม่เห็นเลย
11 บ่ายโมง บ่ายโมง 15
ตอนนี้เป็นเวลา 13:15 น.เงียบๆนั่นคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คนไม่ค่อยเยอะเงียบๆดี มีนกด้วยนกสองตัว นกกำลังบิน โอ้ลม ตรงนี้มันจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม ตัวสีส้มตัวใหญ่มาก
ชุดละ100ด้านหน้าค่ะพี่เลือกได้เลยนะจ๊ะ
ครั้งที่สองมาขอพร
เราลงหน่อย
จุดที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปลอยบัวก่อน
เป็นรูปปั้นอยู่ข้างในกรอบรูป เนี่ยสวย
กรอบรูปนูน
ใช่อุ้ย
ลมเย็น จะพาไปดูน้ำ จะพาไปดูแม่น้ำข้างหน้านู้น น้ำไหลแรงมาก ภารกิจวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะ เดินทางไปบางแสนนะครับ
ยัง
สถานีต่อไปเราไปบางแสน เดี๋ยวจะพาไปแหลมแท่น เดี๋ยวจะไปหานั่งชิลๆอยู่แหลมแท่นเนาะ
ไปไป
ถึงบางแสนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:10 น.ถึงหน้าบางแสนแล้วนะครับผม ถึงวงเวียนบางแสน เดี๋ยวเราขึ้นไปแหลมแท่นนะครับ ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็นหาดบางแสนนะ เลี้ยวซ้ายไปแหลมแท่น ที่จอดรถข้างทางเต็ม เดี๋ยวข้างบนจะมีที่จอดไหมเนี่ย แหลมแท่นปิดนะครับ แหลมแท่นเขาบางสแลมปิดปรับปรุงอะไร เราจะเข้าไปที่ไหนเนี่ย เข้าไปทางไหน ก็มีคนเข้าไปนั่งอยู่ ก็มีคนเข้าไปนั่งอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราเลาะดูว่าจะ เข้าไปทางไหนได้บ้าง เข้าทางนี้ เข้าทางนี้ได้ แต่ไม่รู้เขาปิดสแลมทำไม ที่แรกนึกว่าน้ำมันจะลง ถ้าน้ำมันลงมันจะเป็นชายหาดตามแถวนี้ แล้วก็จะได้ลงไปเล่นน้ำเล่นอะไร ลงไปเล่นน้ำได้ นี่น้ำมันขึ้นแล้วเล่นไม่ได้แล้ว มันก็ลึกอยู่
เกาะแน่นมากเลย
หอยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ดีจัง
โอเค
กลับแล้วนะ
ออกมาแล้ว มันยังแดดอยู่ถ้ารออีกสักนิดมันน่าจะอากาศดีบรรยากาศน่าจะดีแต่ เขาบังเนี่ยบังสแลมอ่ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สรุปแล้วกลับเนาะ ก็จะขอปิดคลิป ตรงนี้นะเนาะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย